จะน้ำเห็นไม่พอ ป้อมมาตีป้อมมาตี สวย เฮ้ยวิบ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 
Destroyed a tower. An enemy has been defeated.
มารวมตัวพี่มารวมตัวพี่เร็ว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 มาใกล้พี่มาใกล้พี่มาใกล้พี่รวมตัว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  รวมตัวรวมตัว
Alice แบ่งให้ได้ทุกอย่างเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Ultimate. Ultimate.
โอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามคือตึงจีเลยว่ะโอ้ โห ทำไมเสียงภาค Alice คุ้นๆวะ
Alice จะไปแอบเธอเป็นคนหานะ
ใช่ไหม เสียงภาค Alice ใช่ องค์หญิงปะ ใช่ไหมคนดู ใช่น้องหญิงอะไรนั่นมา เสียงคุ้นๆวะ <laughs> จะน้ำเห็นไม่พอ
ลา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 
อุ้ย มวยไถ่ออกว่ะ เกือบโดนนะเกือบโดนเราอยู่นะน้อง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Alice แบ่งให้ได้ทุกอย่างเลยอ่ะยกเว้นขนมนะ Alice อยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่ แล้วก็ลูกแมวน้อยหลายๆตัวเลย
กลางไม่เข้า ตัน ทีเดียว โอ้โห
An ally has been defeated.
<laughs> โทนนะ
ทุกคนต้องการ Alice
หวยออกแคดี้หวานเจี๊ยบ <laughs>
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เธอเป็นคนหานะ
ถอย ขอฮิวนะ
An enemy has been defeated.
ทุกคนหยุด
มับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เจ็บมากน้อง
An enemy has been defeated.
ซากจัด ซากจี
Double kill.
มันมีจะมีดึงนะแต่ไม่มีดูดนะ
อลิสแบ่งให้ได้ทุกอย่างเลยอ่ะยกเว้นขนมนะ
ตานน้อง โอ้โหฮะหวยออกอีกแล้ว
An ally has been defeated.
หวยออกอีกแล้วฮะ <laughs> หวยออกอีกแล้วยืนอยู่กันสามอะคนบาปมีอยู่คนเดียวอะ
ไม่ต้องห่วง
<laughs> ยืนอยู่กันสามอะแต่คุณคือคุณที่ถูกเลือกอะ ซ้ายมีนะน้องตรงนี้เต็มเต็มเลย
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
เยอะมาก ป้อมมาตีป้อมมาตี
Onslaught.
สวย
You have defeated an enemy.
มวยเอาแล้ว
An enemy has been defeated.
โอ้เข้มจีว่ะคนนี้เมด
Alice อยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่ แล้วก็ลูกแมวน้อยหลายๆตัวเลย
เฮ้ยวิบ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  <laughs> เฮ้ยคนดูพี่แบบ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
วันนี้บัฟ ฟ้าเป็นของพี่เยอะจัดเลยว่ะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ทำอะไรก็ดีก็ได้ไปหมดบัฟฟ้า
ช้าลงหน่อยสิ
ถอย ระวังพุ่มไม้ด้วย
Bloodbath.
ไม่ต้องห่วง
แก๊กมีดูดอยู่
ทุกคนต้องการ Alice
ลากมานี่ดีกว่า ลากมาหาเดียวมา
Your team has destroyed a tower.
ทุกคนหยุด
An enemy has been Defeated. You have defeated an enemy.
ตึงปะน้อง Alice พี่ตึงไหมน้องเวลาเล่นน่ะ
Your team has destroyed a tower.
ตึงน้องสเต็ปการเดินของพี่ไม่ธรรมดา น้อง
Your team has destroyed a tower.
การวา งการถ้าพี่เม้มนะ ฝั่งนู้นไม่ได้เกิดหรอก
ลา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  ตัวใหญ่ช้าลงหน่อยสิ
เจ็บจีน้องเจ็บจีน้อง
ไม่ต้อง
มันโดนพี่ใบน้อง
An enemy has been defeated. Dominating.
ตัวเมตาไอ้หนุ่มอะ ตัวเมตาเหรอ
An enemy has been defeated.
รู้จักตัว เมรุมาตรป่ะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เขาดาร์กไหมน้อง ทอนไม่ก็แรงนะเชื่อพี่ดิ ทอนถ้าได้เกิดอะแรงจริง
ช้าลงหน่อยสิ
ไปก่อน เจ้าเชื่อเรื่อง ปาฏิหาริย์บอ <laughs> แต่เวลาเล่นอะไรแปลกๆมันจะชนะนะพี่ใช่จริง เนี่ยเหมือนเราเล่นเนี่ยดูตัวเราหยิบมาดิ นำจัดเลยเกมเมื่อกี้หยิบเทนมาดีๆเล่นไม่ออก
Alice อยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่แล้วก็ลูกแมวน้อยหลายๆ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันมาค้ำไม่ได้นี่เวลาจะให้เพื่อนตีบ้านต้องอย่างนี้
Your team has destroyed a tower.
ไอเราว่าแปลกแล้วนะแต่มันแปลกกว่าเว้ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
บิบป่าเนี่ยกูจะหลุด
ไม่ต้องห่วง
ตันสอง
Ultimate.
<laughs>
Legendary.
แวนหิวจัด แต่กูสงสารแคดี้กูจัดเลยโดนดึงตลอดเลย
Shut down. Shut down.
พี่ว่า พี่ผมว่าแปลกๆนะโดนดึงตลอดเลยเอ็งต้องยืนข้างหลังพี่มาเอ็งอย่าไปยืนนี่เลย
ทุกคนต้องการ Alice
มันกลัวทอนเกิดไง เฮ้ยน้องมวยต่อป่ะ
ช้าลงหน่อยสิ
เฮ้ย ราชัย ดาร์กป่ะ
โจมตี Dark Slayer
มวยลากมาน้องลากมาเดี๋ยวพี่ปิดให้ เอาดาร์กก่อนเอาดาร์กก่อน
Dark Slayer has been defeated.
ปล่อยเลนล่างนะเดี๋ยวพี่ปล่อยล่างให้
กำลังไป
โอ้เดี๋ยวมาไม่ต้องทำอะไรเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Alice อยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่
เฮ้ยตรงกลางว่ะ
แล้วก็ลูกแมวน้อย
โคตรเยอะเลย
โจมตี
หลายๆตัวเลย
ไร
มารวมตัวพี่มารวมตัวพี่เร็ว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 มาใกล้พี่มาใกล้พี่มาใกล้พี่รวมตัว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  รวมตัวรวมตัว
Alice แบ่งให้ได้ทุกอย่างเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Ultimate. Ultimate.
ไอ้สัตว์นายตัดทำงานแล้ว เฮ้ยแวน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 
An ally has been defeated. Onslaught. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Ace.
นายตัด ทำงาน ไอ้สัตว์หยิบตัวอย่างงี้แม่งชนะเฉยกูจะหลุด